โอเค 9 อายุ 11 มีเพื่อนสนิทหนึ่งคน เปิดหน้าไหม เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว วันนี้วันเกิดกู Gaming วันที่ เดี๋ยว ไม่ใช่ตรงนี้ 16 ตุลาคม วันเกิดกู Gaming เปิดหน้าไหมก็คืนโลก
ไอ้ห่าเอ้ย กูเกลียดทรงผมตัวเองชิบหายเลย ป้ากูบอกเอาออกนิดเดียวไอ้เวร
ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก มาตอบคำถามคนที่เพิ่งตอบมาใหม่ โอเคไหม ลืม โอเคนะ โอเค บาย